สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับคุณครูปริศนาจตุรปา ในวิชาภาษาอังกฤษหลักระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ Unit ที่ ห้า A Gathering in China กับหัวข้อเรื่องในวันนี้ก็คือ Who's taller? Who's taller? ถ้าหากพร้อมแล้วไปเรียนรู้เนื้อหาพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ของเนื้อหาในสัปดาห์นี้นะคะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัว และ comparative การเปรียบเทียบขั้นกว่าต่างๆได้ถูกต้อง ข้อที่สองนักเรียนพูดเปรียบเทียบบุคคล สิ่งของ โดยใช้ comparative การเปรียบเทียบขั้นกว่าตามแบบได้ถูกต้อง และข้อที่สามนักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เราจะใช้หนังสือเรียน Super Kids ให้นักเรียน Open your book page thirty-six and thirty-seven เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สามสิบหก และ สามสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่า Who's Taller? ขณะที่นักเรียนกำลังฟังเพลงอยู่นั้น ให้นักเรียนดูเนื้อหาที่อยู่ตรงด้านหน้าของนักเรียน และหาคำศัพท์ที่หายไป พร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้ว let's go!
Page thirty-six. Singagram. Listen and sing.
Who's taller, your uncle or your grandpa? My uncle's taller. My uncle's taller. Who's taller, your grandma or your aunt? My aunt's taller. My aunt's taller. Uncle, grandpa, grandma, aunt. They're all taller than my sister.
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนคงได้คำศัพท์ที่หายไปแล้วใช่ไหมคะ และนักเรียนก็คงจะเติมลงไปเรียบร้อยแล้ว ถ้าหากอย่างนั้น
Page thirty-six.
เราไปดูเนื้อหาที่ถูกต้องกันเลยดีกว่าค่ะ
Singagram. Listen and sing.
Who's taller, your uncle or your grandpa? My uncle's taller. My uncle's taller. Who's taller, your grandma or your aunt? My aunt's taller. My aunt's taller. Uncle, grandpa, grandma, aunt. They're all taller than my sister.
และนี่คือเนื้อหาเพลงที่ถูกต้องค่ะ Who's taller? นักเรียนเติมคำศัพท์ถูกต้องตรงกับคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนทุกคน คำศัพท์ที่หายไปได้แก่คำว่า uncle ซึ่งมีความหมายแปลว่าคุณลุงนั่นเองค่ะ Taller มีความหมายแปลว่าสูงกว่าค่ะ Grandma มีความหมายแปลว่า คุณย่าหรือคุณยายนั่นเอง Aunt มีความหมายแปลว่า คุณน้าหรือคุณป้านะคะ และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า sister ซึ่งมีความหมายแปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวก็ได้ค่ะ เรามาดูภาพบทสนทนาตรงนี้ค่ะ จากรูปภาพ Who's stronger, your brother or your cousin? ใครแข็งแรงกว่าระหว่างพี่ชายของเธอหรือลูกพี่ลูกน้อง My brother stronger. พี่ชายของฉันแข็งแรงกว่า จากรูปภาพและประโยคในบทสนทนานะคะ คุณครูก็จะแยกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ Who is stronger, your brother or your cousin? ใครแข็งแรงกว่าระหว่างพี่ชายของเธอหรือลูกพี่ลูกน้อง ในกรณีที่นักเรียนต้องการถามเพื่อเปรียบเทียบว่าคนเหล่านั้นน่ะมีคุณสมบัติอย่างไรกว่า เราก็จะใช้ who ในการถามถึงบุคคลนั้น แล้วก็ตามด้วย comparative การเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองค่ะ My brother is stronger. พี่ชายของฉันแข็งแรงกว่า นี่เป็นคำตอบค่ะ เป็นการบอกว่า พี่ชายของฉันน่ะแข็งแรงกว่านะ โดยใช้การบอกประโยคแบบ comparative หรือการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองค่ะ และยังมีอีกประโยคนึงค่ะ นักเรียนก็สามารถใช้ประโยคแบบนี้ได้ค่ะ My brother is stronger than my cousin. พี่ชายของฉันแข็งแรงกว่าลูกพี่ลูกน้องของฉัน นักเรียนจะใช้ประโยคแบบนี้ในการเปรียบเทียบขั้นกว่าก็ได้นะคะ เรามาฟังประโยคกันดูนะคะ
Page thirty-seven. Build it. A. Listen and repeat.
My brother's stronger than my cousin.
My brother stronger than my cousin. พี่ชายของฉันแข็งแรงกว่าลูกพี่ลูกน้องของฉัน จากประโยคนี้เป็นการใช้ comparative การเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองค่ะ เปรียบเทียบว่าบุคคลสองบุคคลนั้น มีใครที่แข็งแรงกว่า สูงกว่า หนุ่มกว่า หรือเตี้ยกว่ากันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Page thirty-seven. Build it. A. Listen and repeat. Page thirty-seven. Build it. A. Listen and repeat.
My brother's stronger than my cousin.
จากประโยคนี้ค่ะ คุณครูก็จะแยกโครงสร้างประโยคออกมาเป็น subject ตามด้วย verb to be ก็คือ is am are ตามด้วย adjective ก็คือคำคุณศัพท์ที่เติม er ค่ะ ตามด้วย than ซึ่งมักจะอยู่ในการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราต้องการเปรียบเทียบค่ะ จากประโยค my brother stronger than my cousin subject ประธานของประโยคก็คือ my brother ค่ะ แล้วก็ตามด้วย is เพราะมีพี่ชายเพียงคนเดียว ตามด้วย adjective ก็คือคำว่า strong ซึ่งมีความหมายแปลว่าแข็งแรง ที่เติม er กลายเป็น stronger แล้วก็ตามด้วย than ในการเปรียบเทียบขั้นกว่า แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราเปรียบเทียบด้วย นั่นก็คือคำว่า my cousin นั่นเองค่ะ มาดูรูปภาพที่หนึ่งกันนะคะ มีคำว่า sister taller แล้วก็มีคำว่า brother ในรูปภาพนี้เราจะเปรียบเทียบอยู่ในขั้นกว่าหรือ comparative ยังไง เราก็จะเปรียบเทียบได้ว่า my sister is taller than my brother. My sister is taller than my brother. พี่สาวของฉันสูงกว่าน้องชายของฉันนั่นเองค่ะ พี่สาวมีเพียงคนเดียวเราจึงใช้ is ประธานคือ my sister ตามด้วย is ตามด้วย adjective ที่เติม er ก็คือคำว่า taller สูงกว่า แล้วตามด้วย than กับบุคคลที่เราต้องการเปรียบเทียบนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่สองค่ะ คำที่ให้มามีคำว่า cousin younger แล้วก็ brother ค่ะ Younger มีความหมายแปลว่าอ่อนกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยคว่า My cousin is younger than my brother. My cousin is younger than my brother. ลูกพี่ลูกน้องของฉันหนุ่มกว่าพี่ชายของฉันนั่นเองค่ะ My cousin ลูกพี่ลูกน้องเพียงคนเดียวใช้ is ค่ะ ส่วน comparative ที่เรามาเปรียบเทียบก็คือคำว่า young เติม er เป็นขั้นกว่า younger หมายถึงหนุ่มกว่าหรืออ่อนกว่านั่นเองค่ะ ตามด้วย than และตามด้วยสิ่งที่เราเปรียบเทียบค่ะ มาดูตัวอย่างที่สามค่ะ คำศัพท์ที่ให้มาก็คือคำว่า grandpa shorter uncle shorter มีความหมายแปลว่าเตี้ยกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูการเปรียบเทียบในประโยคนี้กันนะคะ My grandpa is shorter than my uncle. My grandpa is shorter than my uncle.
คุณปู่ของฉันเตี้ยกว่าลุงของฉัน My grandpa คุณปู่มีเพียงคนเดียว ตามด้วย is ค่ะ ตามด้วย adjective ก็คือคำว่า short เติม er ในขั้นกว่า เป็น shorter than แล้วก็ตามด้วยบุคคลที่เราเปรียบเทียบค่ะ ทีนี้มาดูในรูปแบบที่สองในการถามและการตอบค่ะ หากเราต้องการถอดถามเพื่อให้เขาเลือกระหว่างบุคคลนี้หรืออีกบุคคลหนึ่ง เราจะใช้คำถามแบบนี้ และมีรูปแบบการตอบแบบนี้ค่ะ ไปฟังกันนะคะ
Page thirty-seven. B. Listen and repeat.
Who's stronger, your brother or your cousin? My brother's stronger.
Page thirty.
ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Page thirty-seven. B. Listen and repeat.
Who's stronger, your brother or your cousin? My brother's stronger.
จากประโยคคำถามและคำตอบที่นักเรียนฟังไป เป็นการถามถึงบุคคลที่มีลักษณะนะคะ ที่เป็นยังไงกว่านะคะ โดยให้เราเลือกระหว่างสองบุคคลค่ะ Who's stronger? ใครแข็งแรงกว่า Your brother or your cousin? พี่ชายของเธอหรือลูกพี่ลูกน้องของเธอ เพราะฉะนั้นคำตอบนักเรียนต้องเลือกค่ะ คำตอบก็จะได้ว่า My brother stronger พี่ชายของฉันแข็งแรงกว่าค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคถามและตอบจากรูปภาพนี้นะคะ คำศัพท์ที่ให้มามีคำว่า shorter, brother and sister เพราะฉะนั้นเราจะต้องถามให้เขาเลือกระหว่างคนสองคนค่ะ เราก็จะได้ว่า Who's shorter? Who's shorter? ใครเตี้ยกว่า Your brother or your sister? Your brother or your sister? พี่ชายของเธอหรือพี่สาวของเธอ คำตอบก็ได้ว่า My sister shorter จากรูปภาพนะคะ พี่สาวเตี้ยกว่านั่นเองค่ะ มาดูรูปภาพที่สองค่ะ คำศัพท์ที่ให้มามีคำว่า taller สูงกว่า grandma แล้วก็คำว่า mother เรามาตั้งประโยคคำถามเพื่อเปรียบเทียบกันนะคะ Who's taller, your grandma or your mother? Who's taller, your grandma or your mother? ใครสูงกว่าระหว่างคุณย่าหรือคุณแม่ค่ะ จากรูปภาพ เราก็จะได้คำตอบว่า My mother's taller. My mother's taller. แม่ของฉันสูงกว่านั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างถัดไปค่ะ คำศัพท์ที่ให้มามีคำว่า older brother แล้วก็คำว่า cousin ค่ะ เราจะมาตั้งประโยคคำถามเพื่อเลือกระหว่างสองคนนะคะ Who's older, your brother or your cousin? Who's older, your brother or your cousin? ใครแก่กว่าระหว่างพี่ชายหรือลูกพี่ลูกน้องของเธอ นักเรียนดูรูปภาพและได้คำตอบว่า My brother's older. My brother's older. พี่ชายของฉันแก่กว่านั่นเองค่ะ
Page thirty-seven. C. Listen, write, and circle.
Number one.
My grandpa is taller than my father. My grandpa is taller than my father.
Number two. My sister is older than my cousin. My sister is older than my cousin. Number three.
Who's shorter, your brother or your cousin?
My brother's shorter.
Who's shorter, your brother or your cousin?
My brother's shorter. Number four. Who's younger, your grandma or your grandpa?
My grandma's younger.
Who's younger, your grandma or your grandpa?
My grandma's younger.
จากประโยคที่นักเรียนฟังไปเมื่อกี้นะคะ listen and choose ให้นักเรียนเลือกคำศัพท์ไปเติม แล้วก็วงกลมคำศัพท์ด้วยให้ถูกต้องในแต่ละประโยคนั้น เรามาดูคำตอบกันดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่ง My grandpa is taller than my father. ข้อที่สองค่ะ My sister is older than my cousin. ข้อที่สามค่ะ Who's shorter, your brother or your cousin? My brother's shorter. ข้อที่สี่ค่ะ Who's younger, your grandma or your grandpa? Your grandma younger. เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนพอจะเข้าใจเรื่องของประโยคนะคะ การเปรียบเทียบขั้นกว่า comparative ทั้งคำถามและคำตอบแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ Open your activity book page thirty-three เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบสาม ค่ะ Activity A กิจกรรม A Listen and Circle ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะคะ
Page thirty-three. A. Listen and circle.
Number one. My sister's taller than my brother. Number two. My grandpa's older than my grandma. Number three.
Who's stronger, your uncle or your father?
My uncle's stronger. Number four.
Who's younger, your brother or your sister?
My brother's younger.
Okay, listen again and check your answer. ฟังอีกครั้งแล้วตรวจคำตอบนะคะ
Page thirty-three. A. Listen and circle.
Number one. My sister's taller than my brother.
Page
กิจกรรม A ค่ะ Listen and circle ฟังแล้วก็วงกลมคำศัพท์หรือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
Page thirty-three. A. Listen and circle.
Number one. My sister's taller than my brother. Number two. My grandpa's older than my grandma. Number three.
Who's stronger, your uncle or your father?
My uncle's stronger.
Number four.
Who's younger, your brother or your sister?
My brother's younger.
กิจกรรม B ค่ะ Read and write อ่านแล้วก็เขียนประโยคให้ถูกต้องค่ะ โดยในแต่ละข้อนั้นจะมีรูปภาพและลูกศรสีดำอยู่ ให้นักเรียนดูรูปภาพ แล้วเลือกคำตอบไปเติมในแต่ละประโยคให้ถูกต้อง เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่า รวมถึงการถามและการตอบด้วยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ My father's than my mother ดูลูกศรสีดำนะคะ คุณพ่อเปรียบเทียบคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ คุณพ่อมีลักษณะเป็นอย่างไรกว่าคุณแม่คะ คุณพ่อมีลักษณะสูงกว่า My father's taller than my mother รูปภาพที่สองค่ะ My brother's than my sister น้องชายของฉันกับพี่สาวของฉัน ดูรูปภาพค่ะ ข้อนี้ก็จะได้คำตอบว่า My brother's younger than my sister ข้อที่สามค่ะ Who's your sister or brother? จากรูปภาพค่ะ ประโยคนี้ก็จะได้คำถามว่า Who's stronger, your sister or your brother? และคำตอบก็คือ My brother's stronger. พี่ชายของฉันแข็งแรงกว่าค่ะ ข้อที่สี่ Who's your grandpa or your grandma? จากรูปภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นตัวเลข นั่นเป็นการบ่งบอกถึงอายุนะคะ เราก็จะได้คำถามว่า Who's older, your grandpa or your grandma? ใครแก่กว่าระหว่างคุณปู่หรือคุณย่า คำตอบก็คือ My grandpa is older. คุณปู่อายุเยอะกว่าค่ะ สุดท้ายนี้นักเรียนอย่าลืมส่งภาระงาน exercise หน้าที่ สามสิบสาม ลงไปในกลุ่มห้องเรียนแต่ละห้องเรียนด้วยนะคะ กรุณาเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า See you again next time. Bye bye ค่ะ.